สวัสดีครับผม สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนําทางมาแล้วนะครับ วันนี้ มากับตอนที่3นะครับ ตอนที่3นะครับนะ ตอนที่3เมื่อตอนที่2เรามาถึงตรงพระพันวษานะครับ หลังจากนี้ไปพระพันวษาจะลงไปแล้วนะครับ จะลงไปแล้วนะครับนะ ก็ไม่เสียเวลา ชุดนี้เยอะมาก แล้วก็จะมีบางตัวที่ผมคัดออกไปนะครับ เพราะว่าไม่มีรูปมายืนยันให้นะครับ ไม่มีรูปมายืนยันให้นะครับ ไม่มีต้นนะครับนะ ไม่มีต้น บางต้นก็มีอยู่ที่สวนตรงนี้ แต่ผมจะไม่ได้เอาเป็นต้นเป็นกระถางมาให้ดูนะครับนะ ก็จะถ่ายรูปมาแล้วก็มาลงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีต้นทั้งหมดนะครับ เราจะเอาต้นมาบางกระถางอย่างเงี้ยมันก็ไม่สอดคล้องกันนะครับนะ ก็เลยต้องเอาเป็นรูปทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะไปต่อกันเลยครับผม พระพันวษานะครับ พระพันวษาหลายท่านต้องรู้จักพระพันวษาแล้วล่ะนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะเป็นบอนที่ถือว่าสวยอันดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็ติดแดงเยอะนะครับนะพระพันวษาติดแดงเยอะพอสมควรนะครับนะ ก็ยังจะมีรูปภาพเก่าของต้นแม่อยู่นะครับนะ ก็จะมีเขียวติดนิดๆหน่อยๆนะครับนะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเม็ดขาวน่ะยังอยู่เหมือนเดิมเลย เม็ดขาวอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็สภากระดูกใหญ่ ตัวนี้กระดูกใหญ่มากนะครับนะ ที่เราคุยกันไว้กระดูกใหญ่มากต่อจากตอนที่2มานะครับ พระพันวษานะครับนะ หลังจากเราได้พระพันวษามานะฮะหลังจากเราได้พระพันวษามานะครับนะอ่ะไหนล่ะ <laughs> ไหนลืมบอกไปครับผม พระพันวษาจะมีทั้งพระพันวษาแล้วก็มีพระพันวษาเขียวด้วยนะครับนะ มีพระพันวษาเขียวด้วยนะครับนะ ซึ่งพระพันวษาเขียวคล้ายๆกับนางไหมเขียวนะ บางตำราก็จะเรียกว่านางไม้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับนะมันประมาณนั้น แต่ว่าพอพวกนางไม้พวกนางไหมเขียวตัวนี้จะไม่มีสีนะ แต่ว่าพันวษาก็จะมีกัดสีแดงนิดหน่อย แต่ว่าเขียวจะเยอะกว่านะครับไปนะครับนะ หลังจากที่เราผ่าพระพันวษา เราจะได้ ขุนแผนฮะ นะเราจะได้ขุนแผนนะครับนะ ขุนแผนทรงเดียวกันกับพระพันวษาเลยนะครับนะแต่ใบเขาจะเงางามมากตัวนี้ใบเงานะครับนะแล้วก็กระดูกห่าง กระดูกมีไม่เยอะกระดูกห่างนะครับนะกระดูกก็จะมีประมาณสัก 4-5 เส้นได้แต่เป็นเส้นใหญ่พอสมควรนะครับเป็นเส้นใหญ่พอสมควร เม็ดยังเหลืออยู่นะเม็ดยังเหลืออยู่นะครับแล้วเม็ดก็จะเล็กลงเล็กกว่าพระพันวษานะครับนะ แล้วก็ทรงใบเหมือนกัน แต่ว่าใบค่อนข้างที่จะหยิกกว่าพระพันวษานะครับ ก้าน ยังเป็นสีดำอยู่เหมือนเดิมนะยังก้านสีดำสะดือไม่มีแล้วฮะสะดือไม่มีแล้วนะครับนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ส่วนใบอ่ะนะส่วนที่บ่าของใบเนี่ยไม่ได้ลึกจนถึงสะดือนะครับนะจะมีช่องว่างอยู่นะครับนะเป็นทรงใบสวยงามมากตัวนี้ขุนแผนนะครับนะ หลังจากเราได้ขุนแผนแล้ว เราเอาขุนแผนมาผ่า จะได้ ยายทองประสีครับยายทองประสี <laughs> ยายทองประสีนะครับนะ ยายทองประสีนั้น เป็นบอนค่อนข้างบอนใบใหญ่ใบสวยนะครับนะไม่มีผิวไม่มีอะไรเลย นะครับนั้นแล้วพื้นใบค่อนข้างที่จะนวลดูด้วยตาเปล่านะ พื้นใบเขาจะนวลนะนวลๆนะครับนะออกนวลๆกระดูกเห็นได้ชัดมาก นะกระดูกเห็นได้ชัดมากนะครับนะ แล้วก็ จะมีเขียวรอบๆใบนะจะมีเขียวรอบๆใบแต่ว่าเขียวเป็นเขียวอ่อนๆนะครับนะไม่ได้เขียวแก่นะครับ ก็ ก้านจะเป็นสีออกแดงแล้ว นะก้านออกแดงครับผมตัวนี้นะครับก้านออกแดงนะแต่ว่ายังไม่ถึงกับว่าแดงจัดนะ ก็ยังจะมีติดสี ค้ำๆอยู่นะครับติดสีค้ำๆอยู่แต่ว่าก้านออกแดงแล้วตัวนี้นะครับนะใบจะห่อขึ้นข้างบนฮะ นะทรงใบจะห่อขึ้นข้างบนนะครับนะสะดือจะจมลง นะสะดือเขาจะจมสะดือลึกอะนะตัวนี้นะแล้วสะดือจะออกเป็นสีแดงสีแดงจัดเลยนะครับนะสีแดงจัดเลยตัวนี้นะครับนะเหมือนว่าพื้นสีใบจะอมชมพูนะแดงอมชมพูนะครับนะ นางทองประสีนะครับยายทองประสีนะครับ ชอบเรียกเป็นนางอยู่เลยนะครับนะต่อไป เราเอายายทองประสี มาผ่า จะได้ ยายศรีประจัน นะครับยายศรีประจันตัวนี้ ต้นโชไม่มีนะครับนะเอามาจากตำราเลยตัวนี้นะครับนะเอารูปมาจากตำราให้ดูเลยนะครับนะอาจจะดูไม่ค่อยชัดหน่อยนึงนะครับนะตัวนี้จะออกเป็นใบ ยาวๆหน่อยนึงนะใบยาวๆหน่อยนึงนะครับนะใบยาวนะครับนะ สะดือไม่มีนะครับนะ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นบอนคล้ายๆกับว่า ติดป้ายนิดนึงอ่ะ นะติดป้ายนิดนึงแต่ยังไม่ชัดเจนนะติดป้ายนิดนึงครับผมจะออกเป็นแดงอมชมพูแล้วนะตัวนี้ออกเป็นแดงอมชมพูฝั่งหนึ่งจะเป็นชมพูล้วน เป็นแดงอมชมพูล้วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีติดเขียวฮะนะติดเขียวแล้วจุดสีขาวจะมีแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอะนะครับสมมติว่าใบออกมาอย่างนี้ถ้าเขาป้ายฝั่งนี้ ก็ป้ายฝั่งนี้ชมพูก็จะหายไปเลยจุดนะครับนะเม็ดก็จะหายไปแล้วก็จะอยู่ฝั่งเขียวอย่างเดียวนะครับนะเม็ดเขาจะอยู่แต่ฝั่งเขียวอย่างเดียวนะครับเม็ดเริ่มมีน้อยแล้วแล้วจะออกเหมือนไม้ป้ายถ้าเราดูดีๆจะเป็นไม้ป้ายนะครับนะครับตัวนี้นะยายสีประจันนะครับ ก้านจะเป็นสีแดงฮะตัวนี้ก้านเป็นสีแดงนะครับนะสีแดงนะครับก้านเป็นสีแดงนะครับตัวนี้นะฮะ ยายสีประจันหลังจากเราได้ยายสีประจันแล้วนะครับ เราเอายายสีประจันมาผ่า เราจะได้ นางวันทองนะนางวันทองก็เป็นภรรยาของ ขุนแผนนั่นแหละนะครับนะนางวันทองนะครับตัวนี้นะครับนะวันทองจะก้านสีดำนะวันทองจะก้านสีดำนะครับนะกระดูกเห็นได้ชัดนะครับนะถ้า โตเต็มวัยสีตัวนี้จะกัด นะสีแดงอมชมพูตัวนี้จะกัดแบบเต็มใบเลยนะเต็มใบเลยตัวนี้นะครับนะมีขอบติดเขียวนิดหน่อยแค่นั้น แต่ว่า กระดูกจะชัดเจนมากตัวนี้ มีจุดแดงๆฮะ มีจุดแดงๆด้วยนะครับนะมีเม็ดแดงๆแต่เป็นเม็ดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับนะสะดือออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ <coughs> สะดือออกเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก้านดำอ่ะนะก้านดำสะดือต้องออกมาเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับนะ เป็นไม้ทรงต้นสูงนะตัวนี้เป็นพุ่มใหญ่นะครับเป็นไม้ทรงพุ่มใหญ่นะครับนะนางวันทองหลังจากเราได้นางวันทองมาแล้วเราเอานางวันทองมาผ่านะครับเราจะได้ นกหยิบนะครับนะได้นกหยิบนะครับตัวนี้นะครับนะ นกหยิบก็ ลักษณะก็จะเป็นตระกูลนกเลย นะเป็นตระกูลนกเลยครับผมที่จริงแล้วตระกูลนก ก็จะต้องไล่ลงมานะจากนกหยิบก็ต้องไล่ลงไปแต่ว่าอันนี้เราเอานกหยิบก่อนนะครับนะเอานกหยิบก่อนนะครับนกหยิบนั้นถ้ากัดสีจะกัดสีสวยมาก นะครับนะออกสีแดงแบบ แดงสดๆอะนะครับแดงสดๆนะครับนะพวกสะดือ ออกเป็นสี ออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม นะก้านยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะก้านเป็นสีดำเพราะว่าตระกูลไม้ป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะพวกนี้จะเป็นตระกูลไม้ป่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ทรงใบจะใหญ่ฮะทรงใบจะเท่ากันกับพระพันวษาเลยตัวนี้ทรงใบใหญ่มากนะครับนะกระดูกโชว์เลยแต่ว่ากระดูกจมนะกระดูกจะจมนะครับนะครับ ถือว่าสวยตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยนะครับนะถ้าเกิดว่าไทยท่านใดที่สะสมเกี่ยวกับนกอยู่นกตัวนี้อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดสวยมากนะครับนะนกตัวนี้สวยมากนะครับนะ หลังจากเราได้นกหยิบแล้วเราเอานกมาผ่า เราจะได้ พานชุมพลครับผมนะเราจะได้นะครับนะพานชุมพลนะครับนะตัวนี้นะครับนะเราจะได้แต่ว่าจะกลับไปเป็นสีแดงแล้ว ที่จริงแล้วนะพานชุมพลจะต้องมาต่อพระพันวษานะที่จริงแล้วนะครับนะเพราะว่าตระกูลแดงแต่ว่า คือตัวไหนก็สามารถแผงได้ครับผมตัวไหนก็สามารถแผงได้นะถึงจะติดเขียวไปแล้วก็สามารถกลับมาแผงแบบแดงแดงแดงสุดๆเลยก็ได้นะครับนะเพราะว่าการแผงไม่ได้จำกัดว่า ไม้จะต้องเรียงลำดับสีนะครับไม้จะต้องเรียงลำดับสีนะครับนะเพราะว่าต้นตระกูลเขาเคยเป็นยังไงเขาสามารถพลิกออกมาได้เลยนะพลิกออกมาได้เลยแต่ว่าทรงใบนั้นนะครับนะคนละอย่างกันกับพระพันวษานะครับนะ หูใบตัวนี้จะฉีกลงไปจนถึงสะดือเลยฮะนะครับนะตัวนี้นะพานชุมพลนะครับนะแล้วกระดูกจะใหญ่ ใหญ่มากนะกระดูกใหญ่มากนะครับนะ ก้านจะเป็นสีดำ อมน้ำตาลแล้วค่ะเนี่ยก้านเป็นสีดำอมน้ำตาลจะออกเป็นแดงๆนิดนึงนะออกเป็นติดแดงนิดนึงนะครับนะครับแล้วก็พอใบแก่มาจะค้ำเลย ออกเป็นสีน้ำตาลทองแดงเลยตัวนี้นะครับนะถ้าใบแก่มานะครับนะ กระดูกจมฮะเหมือนเดิมตัวนี้ยังกระดูกจมเหมือนเดิมขอบใบจะเป็นผิวๆหน่อยนึงไม่มีติดเขียวเลยตัวนี้ไม่มีติดเขียวแล้วนะครับนะพื้นใบนะครับนะจะเป็นพื้นใบสีแดงแล้วก็ น้ำตาลทองแดงไปเลยตัวนี้นะครับนะ เป็นไม้พุ่มใหญ่ตัวนี้เป็นไม้พุ่มใหญ่พอสมควรนะครับนะพานชุมพลนะครับนะหลังจากเราได้พานชุมพลแล้วเราเอาพานชุมพลไปผ่า เราจะได้ ขุนพลนะครับนะเป็นขุนพลหรือว่าขุนพลออกศึกกันละนะครับนะ เป็นขุนพลนะครับแต่ว่าตัวนี้จะติดเขียวนะ ขุนพลจะติดเขียวนะครับนะแล้วจุดเริ่มจะกลับมานะเม็ดสีขาวเริ่มจะกลับมาตัวนี้เม็ดสีขาวจะเต็มเลยนะครับนะแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเม็ดสีขาวมันเชื่อมต่อกันไม่ได้เม็ดไข่เม็ดมันนะมันจะเป็นเชื่อมต่อกันนะครับนะเป็นเม็ดใหญ่อ่ะพูดว่าเป็นเม็ดใหญ่ดีกว่านะครับนะแล้วจะมีเขียวเป็นจุดๆๆเต็มทั้งใบเลยแล้วแต่นะครับนะไม่ได้จุดไหนจุดหนึ่งมีสีเขียวเต็มทั้งใบเลยนะครับนะแต่ว่ามีไม่เยอะปนๆกันไป ตัวนี้ สีใบจะออกเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนๆนะ ตัวนี้ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับนะแล้วก็เขียวค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับนะจุดยังเหมือนเดิมก้านจะเป็นสีดำฮะ ตระกูลไม้ป่าจะเป็นก้านสีดำแน่นอนตัวนี้นะครับนะแล้วก็ พอ <coughs> เขาโตเต็มวัยแล้ว ก็น่าจะกัดสีแดงออกมาอีกนิดนึงนะสีแดงอีกนิดนึงแต่ว่าน้ำตาลจะเยอะกว่านะครับตัวนี้นะครับนะสะดือเป็นสีน้ำตาลเข้มเลย ถือว่าดำได้เลยสะดือถือว่าดำได้เลย กระดูก ใหญ่มากนะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับ แล้วก็กระดูกห่าง กระดูกไม่ถี่นะไม่มีเส้นยิบเส้นย่อยไม่มีนะครับนะเป็นกระดูกใหญ่ๆห่างๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนะ <coughs> บ่าใบตัวนี้ ยาวจนถึงสะดือเลยนะครับนะห่างจากสะดือมาหนึ่งข้อมือประมาณนี้นิดหน่อยนะครับนะถือว่าเป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากเราได้ขุนพลแล้วเราเอาขุนพลไปผ่า เราจะได้ <coughs> พญาสุโขทัยฮะ เราจะได้พญาสุโขทัยนะครับนะ พญาสุโขทัยนั้นจะเป็นไม้ติดเขียว เม็ดอมชมพูนะครับนะเป็นเม็ดอมชมพูนะครับนะไม้ติดเขียวนะครับ กระดูกเป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับกระดูกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับนะพอแก่ใบแก่นะใบแก่แล้ว ใบก็จะติดเขียวเยอะแล้วสีน้ำตาลจะเข้มมาก นะสีน้ำตาลจะเข้มมากนะครับนะมีติดแดงนิดๆหน่อยๆไม่ถือกับว่าแดงฮะจะเป็นสีน้ำตาลทองแดงนะครับนะไม่ถือกับว่าเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีคือโทนน้ำตาลนะครับนะก็จะมีแบบน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มแล้วก็เข้มเลย นะก่อนที่จะไปดำนะครับนะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ก้านสีดำแน่นอนนะครับนะก้านสีดำแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นโทนน้ำตาลน่ะยังไงก็ก้านสีดำนะครับนะโทนน้ำตาลจะเป็นก้านแดงเป็นไปไม่ได้ <laughs> ตั้งแต่ผมดูไม้มานะครับนะถ้าเป็นโทนน้ำตาลออกดำออกแดงค้ำอะไรเงี้ยก้านจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับก้านจะเป็นสีดำทั้งหมดนอกจากจะเป็นสีชมพู สีแดงสว่าง นะออกสีแดงอมส้มตัวนี้อาจจะมีก้านเป็นสีเขียวได้นะแล้วก็พวกตระกูลสีขาวก้านจะเป็นสีเขียวนะครับ <coughs> สุดท้ายมาก็คือจบฮะคลิปนี้จบแล้วครับผมนะครับนะสุดท้ายอยู่ที่พระยาสุโขทัยนะครับนะพระยาสุโขทัยมีหลายตัวที่ผมคัดออกไปเพราะว่าเราไม่มีรูปให้ ไม่มีต้นให้ไม่มีรูปมาให้นะครับนะแล้วบางชื่อถ้าเกิดรูปเขาไม่ตรงแล้วผมหาไม่ได้ผมก็จะตัดออกไปเพราะว่ามันไม่ตรงข้อมูลนะฮะตัวนี้มันไม่ตรงข้อมูลก็จะตัดออกไปนะครับนะฮะ มีหลายตัวที่หายไปก็จะมี อะไรนะมีนางสีเงินยวนนะครับนะ งานนางสีเงินยวงไม่มีนะไม่มีแต่มีในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็มีนางเทพทองนะครับนางเทพทองนะครับ ที่หาต้นไม่มีนะครับนะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือพันสอนโยธานะฮะ มีรูปอยู่แต่ไม่ตรงนะมีรูปอยู่แต่ไม่ตรงผมคัดออกไป3ตัวนี้คัดออกไปที่จริงมันมีเยอะกว่านี้เยอะจริงๆนะครับนะแต่ว่าผมคัดเอาที่มันเป็นไปได้นะครับนะถ้าจะไล่จริงๆโอมีเป็น30 20 20 30อ่ะ30ตัวนะครับตัวนี้นะครับนะก็คลิปนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับผมนะครับนะสำหรับท่านใดนะครับนะชอบคลิปนี้ยังไงนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ นะกดกระดิ่งกดติดตามนะครับนะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เรามาติดตามดูกัน สุดท้ายตอนที่3แล้วตัวนี้นะครับนะพระพันวษาสายนางไหมนะครับนะสายไหมแผงหมดนะฮะ คลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะฮะติดตามดูเท่านั้นนะครับนะคลิปนี้นะครับนะ ขอให้ทุกท่านในสายที่นะครับนะรักไม้นะครับนะก็คงจะมีความสุขอะนะกับการที่ว่าไม้จะเป็นอะไรบ้างกับข้อมูลตัวนี้นะผมหวังว่านะครับนะก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ